ว่าลูกหลานหลวงปู่เยอะนะฮะ ท่านบอกเองกระจายรูปข้าไปสมัยอยู่กับท่านนะ รูปเล็กรูปน้อยรูปใหญ่เนี่ย เวลาเขาเห็นเนี่ยเขาจะติดต่อข้าได้เอง หลวงตาก็เลยสบาย อ้าว เราไม่ต้องทำอะไรมาก แต่สตางค์ท่านไม่รับนะฮะ ต้องอยู่ที่หลวงตา <laughs> หลวงพ่อท่านไม่รับตังค์ เพราะท่านไม่อยู่แล้วไง เราก็มีหน้าที่กระจายให้ท่านตามรูปลักษณ์ จักรพรรดิมั่งรูปลักษณ์ของท่านมั่ง อธิษฐานไว้ จะสร้างรูปหลวงปู่รูปหลวงพ่อเนี่ย ในชาติเนี้ย อธิษฐานว่าไงรู้ว่า จะสร้างรูปหลวงพ่อเนี่ยสร้างรูปจักรพรรดิผมเกี่ยวข้องกับหลวงพ่อเนี่ย ไม่มีประมาณ แต่หลวงพ่อของวัดไผ่ลงวัวท่านสร้างท่านอธิษฐานว่าไงรู้ป่ะ จะสร้างพระให้เต็มแผ่นดินท่านบอก แต่ท่านไปก่อนนะ <laughs> มันยังไม่เต็ม วัดท่านยังไม่เต็มเลยท่านไปก่อนแล้ว <laughs> แต่เราอธิษฐานสร้างพระ มันมีประมาณ ประมาณไม่ได้ว่า สร้างจนหมดชีวิต จนเปลี่ยนร่างประมาณนี้ เพราะนั้นที่ของเราก็เลย เป็นสถานที่เตรียมตัวเตรียมตัวตายเตรียมตัวเกิด อ้าวเตรียมตัวตายตายแล้วต้องเกิดไง เพราะนั้น เวลาเพลงถึงพรหมเนี่ยก็จะมาอธิบายเรื่องพรหม พรหม เป็นชั้นที่ไม่มีเพศ คนที่จะปรารถนาเป็นพุทธะเป็นปัจเจกหรือ ไม่เกิด ไม่มีใครผ่าน ไม่ผ่านพรหม ต้องผ่านอารมณ์ของผม ท่านบอกเองอย่าไปเชื่อใคร ข้าพูดเนี่ยข้าอธิบายเองก็พิจารณาเองอะ เพราะชั้นพรหมเป็นชั้นที่มันมีเพศแล้วเป็นชั้นที่ละเอียดเพราะนั้นจิตเขาจะละเอียด ชั้นแรกๆก็คือ ไม่รำคาญนั่นแหละท่านว่า เวลาเราฝึกไปนานๆเข้าเนี่ย เรา รับรูปรสกลิ่นเสียงทางตาหูจมูกลิ้นกายอ่ะ อันดับแรกคือ คลื่นไม่ดีเนี่ยเราก็ไม่รำคาญ ถ้าเรารำคาญ ก็ไม่นานประมาณนั้นแหละ ในอนาคตมันก็จะเฉยๆมันเห็นมันฟังได้ยิน มันก็ผ่านไปเหมือนไม่มีอะไรประมาณนั้นไม่ไม่มีความรู้สึกว่าเถอะ นั่นคือพรหมละ แต่ถ้าฝึกต่อไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะนิ่ง นิ่งสนิทเลย นิ่งไปเรื่อยๆมันก็กำหนดความนิ่งได้นั่นควบคุมควบคุมธาตุได้แล้ว จิตควบคุมธาตุ บางองค์เนี่ย เคยคุยกับท่านนะฮะท่านบอก อธิษฐานชั่วโมงนึงนะ พอนั่งชั่วโมงหนึ่งณก็หายไปเลย ชั่วโมงนึงก็ออกมา ฟักออกมา คือกำหนดได้ ผมนี่มักจะฝึกฤทธิ์ฝึกต่อไปฤทธิ์ แต่หลวงตาไม่ได้ฝึกต่อนะฮะ ไม่ ถ้าฝึกต่อป่านนี้ก็คงไม่ได้มานั่งคุยอยู่นี่หรอก ก็คงไปอยู่ป่าหิมพานต์แล้วล่ะ <laughs> หรืออยู่ที่ไหนก็ได้ที่สบายๆประมาณนั้นนะ ก็เอา เอาตอนอารมณ์สบายเนี่ย นำมาพิจารณาเอ้ยเรา สร้าง ต่อดีหรือไม่ต่อดีอะไรประมาณนี้ จะเกิดไม่เกิดดีอะไรประมาณนี้ ถ้าจะเกิดอยู่ก็ต้องเป็นผู้มีประโยชน์ ทีนี้จะเป็นผู้มีประโยชน์เราจะทำยังไงอ่ะ นั่นแหละพิจารณาหลายๆวันหลายเดือนมันก็คิดออก โลกเหมือนกันท่านว่าถ้าคนสวดมนต์บ่อยๆเนี่ย ถ้าจิตมันเบาเนี่ย เองอยากจะรวยเองก็ต้องคิดท่านบอก คิดพิจารณาสภาพสังคมโลกเป็นยังไง ทำกิจการอะไรทำธุรกิจอะไรถึงถึงจะรวย มันต้องคิดออก ถ้าคิดไม่ออกมัน ไม่ได้หรอก คิดจากอดีต ที่ปัจจุบันมันมาจากอดีต แล้วก็ไปอนาคต ประมาณนี้แหละ เพราะนั้นผ่านพุทธศาสตร์ มันจะเป็นโรงเรียนทางโลก ก็สามารถจะรวยได้ ถ้าจิตเองเบาเองสบายเองคิดอะไรออก คนโบราณสมัยก่อนเนี่ยนะ ธุรกิจเขาคิดออกได้ไงเพราะชิน เขาทำอะไรชินแล้วเขาก็พัฒนาสิ่งที่เขาทำไปเรื่อยๆไม่หยุดไง ไม่หยุดไปเรื่อยๆก็กระจายสาขาออกไปเรื่อยๆมันก็ทำให้รวยได้แต่เขาจะหมกมุ่นอยู่ตรงนั้นตลอดชีวิตเขา เวลาเจ็บป่วยก็ไม่รู้เวลาตายก็ไม่รู้ว่าไปไหน คือติดไง ติดใน ทรัพย์ หามาได้ก็ติดมันนะ เวลาตายก็บางคนก็ไป เกิดในทรัพย์ที่ตัวเองฝังไว้มั่งอะไรไว้นั่นประมาณนั้นน่ะ คือมันติดมันชิน แต่นะพุทธศาสตร์นะ มันเป็นศาสตร์ที่ควบคุมศาสตร์ทั้งหมดแหละ ถ้าเราพิจารณาจริงๆนะฮะ แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะเมืองเราเนี่ย ไม่เข้าใจ มันไปเรียนหนังสือกันมากเกินไป นักปฏิบัติธรรมนักทำกรรมฐานมีลดน้อยลงทุกวัน บางคนก็ทำแล้วก็หยุดไปยังไม่ยังไม่รู้อะไรก็หยุดซะ บางทียังไม่รู้อะไรเลยก็เปลี่ยนไปโน่นเปลี่ยนไปนี่นั่นว่า ทำยังไงยังไงก็ มันเหมือนกันนั่นแหละ ทำในศาสตร์ไหนก็มันอย่าหยุดท่านว่า ถ้าเปลี่ยนแล้วมันก็เหมือนไปตั้งหลักใหม่ มันก็เลยไม่รู้สักที ว่าจะเอาไงกับชีวิตดี <laughs> ประมาณนั่นแหละ เพราะนั้นชั้นพรหมเนี่ย เป็นชั้นที่ทุก ทุกภูมิต้องผ่านผู้ที่ปรารถนาเป็นผู้เจ้าหรือปัจเจกหรือไม่เกิด ต้องผ่านพรหม ถึงจะมีกำลังได้ท่านว่าที่คิดออกภพชาติ พอจากพรหมไปมันก็ดินแดนที่ไม่เกิดเขาเรียกว่าเมืองแก้ว เมืองแก้วนะทุกอย่างเป็นแก้ว แม้แต่ วิมานก็เป็นแก้วต้นไม้สะอะไรเป็นแก้วหมดเลย มนุษย์โลกเนี่ย สามารถจะไปดูได้นะฮะ มนุษย์เราเนี่ยมีรูปมีนามเนี่ยไปดูได้ แต่เวลาตายแล้วไปไม่ได้นะฮะ เวลาเปลี่ยนร่างนะอยู่ภูมิไหนก็ภูมินั้นนะฮะ จนจะมาจะหมดกรรมที่ตัวเองทำนะ จึงมาเริ่มต้นใหม่ในเมืองมนุษย์ เพราะมนุษย์นี่เป็น ดินแดนกลางๆเริ่มทุกอย่าง ไปจากมนุษย์ เพราะฉะนั้นการเวียนว่ายตายเกิดมันเลยไม่น่ากลัวถ้าเราฝึกเนี่ย <laughs> กลัวไม่ได้ไม่กลัวก็ไม่ได้ เพราะมันต้องตายแล้วเกิดไง เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกไม่ให้กลัวไง ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้น ที่นี่ก็เลยต้องฝึก แต่ส่วนใหญ่จะมีคนแก่ตอนนี้เรารับสมัครพยาบาล เอานางบานนั้นนะนางบานที่เอลี่หรือที่เกษียณแล้วก็ มา มาสมัครได้นะฮะมาสวดมนต์นะฮะ ไม่ทำอะไรให้กินนอนสวดมนต์แล้วให้ดู เวลาคนแก่เป็นลมมันก็จะได้รู้ว่าเป็นลมเพราะเหตุอะไร ถ้าไม่รู้เลยมาอาการเนี่ย มันรักษาไม่ไม่ถูกใช่ไหม ทีนี้ พยาบาลหรือหมอเนี่ย เขาเห็นแล้วเขาจะรู้ สามารถจะไปโรงพยาบาลท่าน เหมือนหมอก็ได้นะฮะ พยาบาลก็ได้หมอก็ได้ใช่ไหม หมอหมอหมอที่ขี้เกียจทำงานนะ อยาก <laughs> อยากจะฝึกกรรมฐานนะ <laughs> ก็มาอยู่ได้ เรามีกองทุนพรหมปัญโย มีฮะเอามี ประมาณนี้แหละ ตอนนั้นสาขาต่อไปเรื่อยๆมันจะเพิ่มไปเพิ่มไปเรื่อยๆลูกหลานหลวงปู่มีเยอะท่านบอก ใครไม่รู้จักท่านไม่มีหรอกท่านบอก ในสามโลกธาตุเนี่ย ที่ที่ไม่รู้จักท่านเพราะลืม ถ้ามองภาพท่านบ่อยๆท่านก็จะจะรู้สึกได้ละ เอามีอะไรถามตุ วันนี้ให้ถามถึง ฮะ สามทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งอ๋อวันนี้ จริงๆแล้วนี่ยังต้องฟังเพลงอยู่นะเนี่ย ถ้าอยู่ท่าเมืองหน้านี่ฟังเพลงอยู่นะเนี่ย มาอยู่อย่างงามครับ
ครับ คำถามแรกนะครับหลวงตา การให้ทั้งรูปและนามคืออะไรครับ
โอ้ ทำไมอ่ะ ให้รูป
ครับ
ให้รูปก็ให้ทรัพย์ให้อะไรเนี่ย ให้ความเป็นอยู่เนี่ยให้รูป ให้สบายอ่ะไม่ต้องทำอะไร ให้มีกินมีนอนมีอะไรพวกเนี้ย แจกทรัพย์ด้วยบางครั้ง ก็ให้รูปไงมันเป็นรูปไง
ครับ
อาหารนี่เป็นรูปที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่ม มันเป็นรูปนามธรรมคือให้สวดมนต์เนี่ย ให้แนวทางในการสวดมนต์ แนวทางในการศึกษา การเวียนว่ายตายเกิด ประมาณนี้นะ นั่นนะคือนามธรรม มันเป็นความรู้สึก
ครับ
รูปธรรมก็คือสิ่งที่เห็นด้วยตา รูปธรรม นามธรรม มันไปด้วยกัน ใช่ไหมแต่ตัวฝึก ตัวต้องใช้รูปธรรมและนามธรรม ต้องมีอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มใช่ไหมล่ะ
ครับ
เออนามธรรม รูปธรรมนามธรรม พี่ต้อง ฝึก ฝึกจิตแล้ว ฝึกความรู้สึกเข้าไป ถึงธรรมะ ไม่ใช่อ่านหนังสือแล้วถึงนะไม่ใช่ ถ้าอ่านหนังสือถึงแล้วก็ถึงทุกคน พระเจ้าท่านเทศสมัยท่านอยู่ สิ่งหนึ่งเกิดสิ่งหนึ่งดับเขาเป็นโสดาบันกันหมดแหละ แต่เราฟังสิ่งหนึ่งเกิดสิ่งหนึ่งดับ กูไม่รู้เรื่อง เพราะอะไร เพราะมันไม่มีฐาน
ครับ
ในอดีตไม่มี ไม่มีฐาน ไม่ได้ทำไม่ได้บันทึกไว้ ฟังแล้วไม่เข้าใจไม่บันทึก เหมือนโลกเหมือนกันตู้เรียนโลกมากเนี่ย ตู้ฟังปั๊บเข้าใจเลย นี่มันต้องเป็นอย่างนี้มันจะตอบถูก ใช่ไหมเออบันทึกไว้
ครับ
เหมือนกันธรรมะก็เหมือนกัน ถ้าบันทึกไว้เนี่ยพอเราฟังเราเห็นเนี่ยเราจะรู้สึก เราสวดมนต์นี่แหละสวดไปนานๆแล้วเอ๊ะธรรมะมันเกิดมาได้ยังไงวะ ก็มีแล้วไง เพียงแต่ปัจจุบันมันย้อน เหมือนผัวเมียด่ากันนะตู้ พอโกรธปั๊บด่ามาอดีตขึ้นมาเดี๋ยววับเลย ห้านาทีมาหมดเลยตั้งแต่เจอกัน นั่นคือปัจจุบันมันย้อนอดีตไง ดึงอดีต ถ้าไม่มีก็ต้องทำปัจจุบัน มันก็คือ อนาคตเพราะปัจจุบันเนี่ยมันก็จะเป็นอดีตละ วันนี้ พรุ่งนี้ก็เป็นอดีตแล้ววันนี้ พรุ่งนี้ก็เป็นอนาคตใช่ไหม พรุ่งนี้ก็เป็นวันนี้ ว่ายไปเรื่อยๆวัฏจักรวัฏวนนะ วนไปก็วนมาวนมาวนไป ปัจจุบันนกรรม บางคนเสวย สุขทางโลก ถามว่าจะรู้ไหมในอดีตว่าบันทึกอะไรมาไม่รู้ เพราะปัจจุบันมันตัวปิดกั้นไง เหมือนพระพุทธเจ้าอะ โอ้โห เสพรูปรสกลิ่นเสียง ตั้งแต่ออกมานะจากท้อง อายุยี่สิบเก้าอะ จักรพรรดิจะมาแล้วนะ เพราะบุญมันเยอะ ไม่รู้ว่าไม่ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็เป็นจักรพรรดิละ ทีนี้ไม่ได้ดิ อธิษฐานเป็นพุทธะ พวกก็ต้องทำให้ดูใช่ไหม พอเห็นคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายนักบวชโอ้โหกลับมาคิดละ ย้อนเลย สิ่งที่จะฝึกไว้ โหคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายเนี่ยมันมันต้องคนมีคนไม่อยากเกิดอะไรประมาณนี้แหละ คิดออกคิดไปคิดมาหลายวันนะ หนีไปบวชประมาณนั้นนะ เหมือนตู้น่ะ คิดยังไงจึงมาบวช ใช่ไหมเออมันต้องมีจุด ถ้าคิดไม่ออกมันคงไม่บวชหรอกนะ ใช่ไหมเออ คือปัจจุบันเนี่ยมันเป็นตัวกำหนดเลย จะไปจะไปไหนไงปัจจุบันเนี่ยถ้าไปโลกก็คือโลกเลย ตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ถ้าทำก็คือธรรมะ ถ้าเรียนธรรมะเนี่ย มันก็รู้โลก รู้หมดละโลกเนี่ย รู้ว่าไอ้เนี่ยพวกที่มัน จะฆ่ากันในทั่วโลกเนี่ยมันตายเมื่อไหร่ยังรู้เลย ตายชี้ไปทีละคนมึงตายวันนั้นวันนั้นยังได้เลย นี่คือธรรมะทำรู้โลกแต่จะเรียนโลกเนี่ยจะรู้ไม่ทำไม่รู้ เรียนโลก ง่ายนะฮะ ง่ายบางคนบอกโอ้เรียนยากเรียนหมอเรียนอะไรยาก หลวงพ่อบอกโอ้ยเด็กๆง่าย เองมาเรียนธรรมะเนี่ยยากสุดละเพราะเองอยู่กับตัวเอง ไม่อยู่กับใครเลยอะเองทำไงบังคับตัวเองได้ ยากไหมทุ ยากนะ เออ มันบอกเรียนโลก โอ้ยเด็กๆเองขยันเองอ่านหนังสือเองจำได้เองก็สอบได้แล้ว แต่เองสวดมนต์ภาวนาเนี่ยเมื่อไหร่เองจะสงบมา ใช่ไหมแต่เองร้องเพลงทำเพลินเลยอะแต่เองมานะโมพุทธายะเนี่ยเฉยๆเลยทีแรก ถ้าสวดไปเรื่อยๆนะจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีๆไปเรื่อยเนี่ย รู้ฮะ คำว่ากรรมฐานจะรู้ คำว่าสวดมนต์ภาวนาเป็นอะไรก็จะรู้
อย่างคนที่ชาติปัจจุบันครับหลวงตาที่เกิดมาแล้วได้มีโอกาสมาบวชหรือว่ามาปฏิบัติธรรมครับแสดงว่าอดีตหรือเมื่อก่อนเขาเคยบวชมาหรือว่า
มีฐาน มีมีความอยาก แต่พอทำไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย ความอยากตรงนั้น
ลดลง
มันล้ำเส้นไป มันไม่ได้ไงนึกว่ามันจะเอาง่ายๆไง
ครับ
แล้วก็คิดไปทางโลกมากก็เลย หนีออกไปซะไง มาจากอดีต แต่จะต่อไม่ต่อต่อได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งละ ใช่ไหมบางองค์ก็ต่อได้บางหมวมาจากเนรก็ไปได้บางองค์ก็ต่อไม่ได้ เพราะโลกมันเห็นชัดๆมันก็ต้องไปวัตถุมันเจริญเนี่ย มันจิตวัตถุ จำเป็นต้องไปแล้ว <laughs> จะกลับมาอีกทีก็แก่นู่นแหละป่วย พอพื้นฐานเก่ามีเนี่ย พอป่วยแล้วพอแก่แล้วเริ่มกลับเนี่ยอย่างเงี้ยมีทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ยแก่ๆมาเนี่ย สมัยก่อนก็ฝึกมาทั้งนั้นนะ คนแก่ที่ไม่เข้าวัดคนแก่ที่ไม่ฝึกไม่ไม่มีพื้นฐาน เข้าใจไหมจะไปเสียเวลาช่วงที่อายุ น้อยๆบางคน บางคนก็ฝึกมาแต่ หนุ่มๆแต่มาเสียเวลาไปข้างนอกซะครึ่งระหว่างครึ่งระหว่างนะ ระหว่าง ระหว่างหนุ่มมาฝึก ครึ่งครึ่งเนี่ยไปทางโลกแก่แล้วก็มาอีกอีกทีหนึ่งไง <laughs> เตรียมตัวตาย <laughs> ประมาณนั้นแหละ
แล้วทำยังไงไม่ให้หลุดออกไปครับหลวงตา
<laughs> ยากนะตัวมันต้อง ต้องทำประจำ เอาเอาเอาตัวเองเป็นวัดนะพูดถึง มีความรู้สึกว่าถ้าวันไหนเราไม่ทำเนี่ย ถ้าวันไหนเราเล่นโลกเนี่ยมันจะไปโลกนะ ไปหลายวันด้วย ถ้าเราไม่ทำนะ มันมันไม่ต่อ อย่างเราสวดมนต์เนี่ยไม่ใช่มานั่งสวดแล้วก็สวดนะไม่ใช่ เวลาลุกก็ต้องสวดนะ ไม่สวดก็ต้องพิจารณา ไม่พิจารณาต้องแผ่ คือจิตต้องทำงานนะ กรรมฐานคืองานของจิตก็ต้องทำ หลวงพ่อท่านให้สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญไง เห็นใคร ก็บันทึกไว้พิจารณาไปนั่นนะเอ๊ะทำไมต้องโน่นนี่นั่น มันเป็นเพราะเหตุอะไรพิจารณาใช่ไหมหรือไม่ก็แผ่เห็นคนป่วยก็แผ่ แล้วก็สวด แล้วก็มานาแล้วก็แผ่ ทุกครั้ง ที่ทำก็ต้องนึกถึงท่านนะ นึกถึงหลวงพ่อนึกถึงจักรพรรดิ เพราะถ้าเราไม่นึกเนี่ย มันไม่มีความรู้มันช้า เพราะกลัวเราจะคิดออกเนี่ยมันช้า แต่เราคิดถึงท่านเนี่ยมันมีอยู่แล้วไง เพียงแต่เราจ่อ ไปตรงนั้น พลังงานท่านที่บันทึกไว้เราก็จะมีความรู้สึก ต่อไปด้วยไงรู้ไปด้วยไง เข้าใจไหม
ครับ
ท่านถึงบอกว่าข้าครึ่งหนึ่งเองครึ่งหนึ่งไง แต่เองต้องทำ ถ้าไม่ทำข้าจะช่วยเองได้ไหมล่ะ แต่เองไม่นึกถึงข้าไม่สวดมนต์ไม่ภาวนาไม่ แผ่เมตตาไม่อะไรเนี่ยข้าจะช่วยเองได้ไหมบอกไม่ได้ เองมัวจะไปโน่นนะรูปรสกลิ่นเสียง ประจำเลย ไม่ได้มานั่งไม่ได้นึกถึงข้าไม่ได้พิจารณาอะไรมันก็ไม่ได้อะไรหรอก มันก็ไปทางโลก นี่ชัดเจนเนี่ยวันนี้อธิบายชัดเจนมากแล้วเนี่ย บันทึกไว้เลย ทำไมต้องพิจารณาทำไมต้องสวดมนต์ทำไมต้องแผ่เมตตา ทำไมต้องนึกถึงปู่หลวงปู่หลวงพ่อทำไมต้องนึกถึงจักรพรรดิทำไมต้องนึกถึงพระ มันเป็นกระแสเดียวกันนะ วนเวียนวนเวียน ศีลสมาธิและปัญญามันอยู่ตรงนี้ อยู่ที่เนี้ยอยู่ที่หลวงพ่อเนี่ยอยู่ที่ จักรพรรดิอยู่ที่พรหมวิหารอยู่ที่การพิจารณามันอยู่ที่พระอยู่ที่ไตรสรณคมแล้วก็อยู่ที่เอออยู่ที่เรา อยู่ที่เราไง เราทำมันก็ไปตามคลื่นนะ ไปด้วยกัน บางคนถามบอกเอามัวแต่สวดมนต์อยู่แล้วเมื่อไหร่จะคิดออก <laughs> ท่านบอกเองไม่มีตาหรือไงท่านบอก เองจะสวดได้ตลอดเวลาเหรอ เองเลิกสวดเองตายเองก็เห็นเองก็พิจารณาไปสิแผ่ไปสิ คลื่นของข้าเขามีอยู่แล้วท่านบอกนึกถึงข้าก็แผ่ไป ความรู้มันก็จะย้อนกลับมาที่เองนั่นแหละ ไม่เห็นยากตรงไหนเลยท่านบอก มันยาก ถ้าเองไม่ทำ มันง่ายถ้าเองทำบ่อยๆใช่ไหมล่ะ นี่ชัดเจนนะนะใครที่ฟังอยู่ในถ้ำหรือสาขาทั้งหลาย จะตะบี้ตะบันสวดมาตั้งหลายสิบปียังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย สมควรจะออกออกไปทำหากินได้แล้วล่ะ <laughs> เก็บไว้คนแก่ก็นะ ถ้าแก่แล้วอย่าเพิ่งไป อ้าวก็ถูกแล้วฝึกก่อนนะ แก่แล้วเนี่ย จะเปลี่ยนร่างเมื่อไหร่ไม่รู้เลย อ้าวมีอะไรถามทุก
ทั้งหมดที่หลวงตาว่านี่คือการทำจิตให้เป็นบุญใช่ไหมครับ
ใช่ ศีลสมาธิปัญญาอะไรตุ จะไม่ได้บอกนะไม่ได้บอกมานานแล้วล่ะแต่จริงๆไปด้วยกันนั่นแหละ
บางคนบอกชอบฝึกปัญญาก่อนหรือฝึกสมาธิก่อนไม่ต้องเถียงกัน
ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน ห่างกันไม่ได้หรอกเป็นลูกโซ่ บารมีสิบเหมือนกัน ตั้งแต่ทานยันอุเบกขานะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ไปด้วยกันหมดละ ขอใจทำหรือเปล่าวะนะ
ครับ หลวงตาครับอันนี้เขาถามว่า อยากอธิษฐานบวชในต้องอธิษฐานถือศีลกี่ข้อครับ
ไม่มี ไม่มีศีล คนบวชในไม่มีศีลไม่สนใจเรื่องศีล สนใจคือข้าพเจ้าเป็นพระอย่างเดียวแล้ว เวลาสวดมนต์ก็เป็นพระเวลากินข้าวอาบน้ำเป็นพระเวลาพิจารณาก็เป็นพระ นึกถึงหลวงพ่อนึกถึงจักรพรรดินึกถึงเราว่าเป็นพระผู้หญิงก็บวชได้ผู้ชายก็บวชได้เด็กก็บวชได้หมดละ ทุกเพศทุกวัย ไม่ต้องไปสนใจวินัยศีลเสริญอะไรไม่สนใจสนใจอย่างเดียวคือข้าพเจ้าคือพระ คือโกนเหนือคือห่มผ้าเหลือง นึกบ่อยๆนานนั่นนะไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ไม่รู้ จนว่าฝันตัวเองเป็นพระ เริ่มฝันตัวเองเป็นพระเริ่มพูดเป็นพระแล้ว การกระทำคำพูดเริ่มเป็นพระแล้ว เขาเรียกว่าหลวงพ่อท่านว่าใน บวชในมันจะออกข้างนอก นั่นน่ะผลมันจะได้คือข้างนอก ผลจะได้รู้เลยถ้าตู้เนี้ย บวชข้างนอก ถ้าตู้อิเละเทะทะไปนะมันก็นอกมันอยู่นอกนะไม่เข้าข้างใน มันก็อยู่งั้นนะ ถ้านอกเข้าใน ถ้าในก็ต้องออกนอก ใช่ไหมล่ะ เออ
อันไหนยากง่ายกว่ากันครับหลวงตา
เหมือนกันเลย อันยากง่ายเหมือนกันท่านบอก ยากก็อยู่ในง่ายง่ายก็อยู่ในยาก คนบอกยากนะ เขาบอกว่ามันง่ายเพราะเขาเขาผ่านมาแล้วไง ใช่ไหมล่ะเออ ง่ายเขาบอกเขาผ่านมาแล้วไง ถ้าคนบอกยากเนี่ย มันมันก็ยากนะมันไม่ทำ ถ้ามันบอกว่าง่ายมันก็ทำไปเรื่อยๆง่ายในยากไง พูดง่ายหรือพูดยากนะ <laughs> งง ไปไปพิจารณาวันคืนนี้ กายหน้าผากพิจารณาเอา ถ้าเอามือกายไม่พอก็เอาเท้ามากาย อ้าวมันพิจารณาไง
ครับหลวงตาครับ การปล่อยวางหรือการวางอุเบกขาครับเวลามีคนมากลั่นแกล้งเราหรือว่าเอาเปรียบเราครับพอเราทำตัวนิ่งเฉยแล้วเขาก็ยิ่งมากระทำเรามากขึ้นมากขึ้นนะครับ แบบนี้จะทำยังไง